สวัสดีอาจารย์และก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ก็วันนี้พวกหนูจะมาทำการนำเสนอระบบช่วยจัดสรรทรัพยากรแบบอัตโนมัติสำหรับการสร้างสภาพแวดล้อมในการทดลองด้านระบบเครือข่ายค่ะ โดย หัวข้อที่เราจะมาพูดในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ ก็คือจะมาพูดถึงที่มาของปัญหาของ การที่จะเกิดระบบของเรานะคะ ก็วัตถุประสงค์ของระบบเรา แนวคิดในการพัฒนาระบบ ขอบเขตและก็ขั้นตอนในการพัฒนานะคะ เทคโนโลยีและเครื่องมือที่เกี่ยวข้องต่างๆของระบบทั้งหมด สถาปัตยกรรมของตัวระบบค่ะ แล้วก็ขอบเขตงานในโปรเจกต์2นี้ แล้วก็ตัวการสร้าง topology แล้วก็ตัว demo นะคะ สุดท้ายก็ทำการสรุปผลค่ะ โดยที่มาของปัญหานะคะ ที่มาของปัญหาของระบบเราเนี่ย เราเห็นว่าจำนวนนักศึกษา ในแขนงของ ระบบและเครือข่ายของเราค่ะ มีจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ ซึ่ง มัน ส่งปัญหาไปที่จำนวนอุปกรณ์เครือข่ายเนี่ย ภายในห้องปฏิบัติการ 306 อะค่ะ จะมีจำนวนที่ไม่เพียงพอ เพราะว่าจำนวนอุปกรณ์เนี่ยมีอยู่อย่างจำกัด แต่เครื่องแม่ข่ายหรือตัวเซิร์ฟเวอร์ภายในห้องปฏิบัติการเนี่ยมีทรัพยากรที่ เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ เราจึงเกิดวัตถุประสงค์ต่อระบบของเราดังนี้นะคะ คือวัตถุประสงค์แรกเนี่ยเพื่อที่จะประหยัดงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ค่ะ นะคะ แล้วก็ วัตถุประสงค์ต่อมานะคะ เพื่อที่จะให้ทรัพยากรเนี่ยเพียงพอต่อจำนวนนักศึกษาที่จะต้องทำการฝึกปฏิบัติแลบ ฝึก การ config ต่างๆอะค่ะ แล้วก็วัตถุประสงค์สุดท้ายนะคะ เพื่อจะเพิ่มความสะดวกในการจัดสรรทรัพยากรให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นสะดวก แนวคิดในการพัฒนาระบบของเรานะคะ เราจึง มีแนวคิดในการพัฒนาระบบด้วยการจะแก้ปัญหาโดยการนำ virtualization เทคโนโลยีนะคะ ซึ่ง เทคโนโลยีนี้เนี่ยจะช่วยในการจำลองอุปกรณ์เสมือนเพื่อใช้ในการทดลองนะคะ โดย การจำลองอุปกรณ์เสมือนเนี่ยเราจะทำการจำลองอุปกรณ์เสมือนที่เป็นตัวทั้งที่เป็นตัวคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ตัว จำลองตัวที่เป็น Network Device พวกอุปกรณ์เครือข่ายเสมือนนะคะ ทั้งที่เป็นพวกเราเตอร์ สวิตช์ สายลิงก์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะเราก็เลย นำ Web GUI มาแก้ปัญหาด้วยค่ะ เพื่อที่จะ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ขอบเขตในโครงงานของเรานะคะ ก็จะเป็นการสร้างระบบค่ะที่จะช่วยในการบริหารจัดการทรัพยากรเสมือน โดยระบบของเรานะคะ จะอิงกับอุปกรณ์เครือข่ายในห้องปฏิบัติการ 306 ค่ะ แล้วก็ตัว Virtual Machine บน VMware vCenter นะคะ โดยขั้นตอนในการพัฒนาโครงงานของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกันหลักๆ คือ 7 ขั้นตอนค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะทำการศึกษาเทคโนโลยี Virtualization อย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะ ว่าเรานำ Virtualization มาแก้ปัญหา แล้วก็ การทำงานของตัว Virtual Machine นะคะ แล้วก็ทำการจำลองอุปกรณ์เครือข่าย ขั้นตอนที่2นะคะ เราทำการศึกษาแล้วก็พัฒนาสคริปต์ ค่ะ ที่จะใช้ในการ ส่งคำสั่ง ไปยัง ตัว Web GUI ให้สร้างตามที่ต้องการนะคะ ขั้นตอนที่ 3 พัฒนาระบบต้นแบบหรือตัว Prototype ขั้นตอนที่ 4 ค่ะทำการศึกษา Command ใน Power CLI เพื่อที่จะใช้ในการติดต่อกับตัว VMware นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 ทำการสร้าง Web GUI ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะ นำขั้นตอนที่ 2 และขั้นตอนที่ 4 เนี่ย สั่ง Command หรือสคริปต์อะไรต่างๆเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ 6 นะคะทำการทดสอบแล้วก็วิเคราะห์ ประเมินผลต่างๆ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะทำการสรุปผลที่ได้นะคะ เทคโนโลยีและเครื่องมือที่เกี่ยวข้องของระบบของเรานะคะ โดยที่เทคโนโลยีเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับระบบของเราจะมีด้วยกันก็คือ VMware vCenter แล้วก็ VMware ESXi ค่ะ โดย VMware ESXi เนี่ยจะสามารถจะรองรับการสร้างตัว Virtual Machine ได้หลาย ๆ ตัวนะคะ รวมทั้ง การจัดการตัว VM ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง VM ลบ VM หรือจะโคลน VM อะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะก็ VMware vCenter เป็น เทคโนโลยีที่เป็นศูนย์รวมในการจัดการตัว Virtual Machine ใน VMware ESXi Server ค่ะ โดย ESXi Server เนี่ย ถ้าเกิดมันมีหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็จะช่วยให้บริหารจัดการได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการจัดการ Virtualization Resource นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยกัน 2 วิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจัดการผ่านทาง Front End หรือจะเป็น Back End ที่เป็น Command Line นะคะ โดย Command Line เนี่ย เราก็ <coughs> จะแบ่งด้วยกันก็คือ ได้ 2 แบบนะคะ ก็จะมี API แล้วก็ตัวสคริปต์ในการ ส่งคำสั่งค่ะ ซึ่ง Backend ในจากการศึกษาในโปรเจกต์หนึ่งของเราที่ผ่านมาจากเทอมที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นการศึกษาในส่วนของ ตัว Backend ที่ได้กล่าวไปนะคะ ก็จะมีทั้ง API แล้วก็ตัวสคริปต์ซึ่งสคริปต์เนี่ยก็จะเป็นสคริปต์ Python นะคะ เพื่อจะทำการ Backend พวกนี้เนี่ยก็จะทำการสั่งคำสั่งไปยังเว็บ GUI เพื่อใช้ในการจำลองอุปกรณ์เครือข่ายขึ้นมานะคะ โดยคำสั่งหลักๆ ที่เราได้ศึกษาไปก็จะมี สามคำสั่งหลักๆนะคะ ก็คือจะเป็นการสร้างหรือลบไฟล์โปรเจกต์หรือจะเป็นการสร้างหรือลบอุปกรณ์ แล้วก็เกี่ยวกับการสร้างหรือลบสายเชื่อมต่อต่างๆนะคะ โดยเครื่องมือที่ใช้ในการจำลองอุปกรณ์เครือข่ายเนี่ย เราก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 โปรแกรมค่ะ ก็คือ EVE-NG แล้วก็ตัว GNS3 ซึ่ง 2 โปรแกรมนี้นะคะ มีข้อดีก็คือว่า เป็น Open Source นะคะ ก็คือ สามารถใช้งานได้ฟรี ค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร แล้วก็ ทั้ง 2 โปรแกรมเนี่ยเป็น เครื่องมือที่ใช้ในการจำลองอุปกรณ์เครือข่ายที่ จำลองบนเว็บ GUI ค่ะ มี หน้าเว็บ GUI ในการ ที่จะสามารถส่งคำสั่งจากที่เราศึกษาไปได้นะคะ ต่อมานะคะ เราจึงต้องมีการ ทดสอบโปรแกรมทั้งสองนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้โปรแกรมใด เพราะว่าเรามีโปรแกรมอยู่2โปรแกรมก็ต้องเลือกโปรแกรมที่เราคิดว่าเหมาะสมกับระบบของเรามากที่สุด อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นกราฟเวลา ของทั้งสองโปรแกรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาเฉลี่ยของ GNS3 แล้วก็ตัว EVE-NG นะคะ ที่เราได้ทำการสั่งสร้าง template ขึ้นไปบน VMware ค่ะ ภายในเซิร์ฟเวอร์ห้องปฏิบัติการ 306 นะคะ โดยจำนวนที่เราทำการ สั่งสร้างไปเนี่ยก็จะมีจำนวนที่เท่ากันนะคะ ก็จะผลก็จะเห็นว่าเวลาเฉลี่ยเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ก็คือต่างกันแค่ ประมาณ 3 นาทีนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเราก็จะมีการทดสอบที่เกี่ยวกับด้าน Command ที่จะทำการสั่ง สร้างขึ้นไปยังตัว Web GUI นะคะ ก็คือจะมีที่ที่กล่าวไปก็จะมี API แล้วก็ตัว Python Script โดยที่ ตัวระบบเรานะคะ เราจะเน้นไปที่ API ค่ะ เพราะว่าเนื่องจาก API เนี่ย เป็นการสั่งไปยัง HTTP ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวระบบเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างอะไรมาก ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเวอร์ชันหรืออะไรเนี่ย คือ HTTP request ขึ้นไปมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเวอร์ชันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร มันก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่พอเป็น Python ที่เป็นสคริปต์อะไรแบบนี้ค่ะ มันอาจจะ มีปัญหาใน ถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ ถ้าเกิด Python มีการอัพเวอร์ชันหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ มันจะยากต่อการจัดการได้ค่ะ เราจึงเน้นไปที่ API นะคะ ซึ่งจะเห็นว่า GNS3 เนี่ย สามารถ API ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันตัวตน การสร้าง lab นะคะ ตัวสร้าง lab นี่ก็คือสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เป็นการสร้าง switch router หรือจะเป็นการสร้าง link node สร้าง start node หรือจะเป็นการเข้าไป config ก็คือสามารถทำผ่าน API ได้หมดเลย แต่ตัดมาที่โปรแกรม EVE-NG เนี่ย จะทำไม่ได้อยู่อย่างเดียวค่ะ ก็คือการสร้าง link node นะคะ ก็ทำให้มีปัญหาที่จะต้องนำ Python script เนี่ยเข้ามาช่วยค่ะ แล้วอย่างสุดท้ายที่ได้มีการทดสอบนะคะ คือเราเห็นว่า GNS3 เนี่ยสามารถเข้าได้หลาย session ค่ะ ก็คือเข้าได้หลาย session ก็คือในที่นี้ก็คือว่า user เนี่ยเมื่อเข้ามาใน GNS3 ที่เป็นเว็บโดเมนเดียวกันเนี่ย เวลาเข้ามานะคะ คือ user เนี่ยแต่ละคนอะเข้ามาได้ เราก็เปิดโปรเจกต์ทำงานได้ปกติค่ะ แต่ตัดไปที่ EVE-NG โปรแกรมเขาเนี่ยสามารถเข้าได้ session เดียวค่ะ คือเมื่อ user เนี่ยเข้ามาคนแรกใช่ไหมคะ เข้ามาใช้งาน ถ้ามี user คนต่อไปจะเข้ามาใช้งานด้วยเนี่ย user คนก่อนหน้าจะต้องถูก disconnect นะคะ เพื่อที่จะให้ user คนใหม่เนี่ยสามารถเข้าใช้งานได้ค่ะ จึงได้บทสรุปนะคะ จากเครื่องมือที่ใช้ในการจำลองอุปกรณ์เครือข่ายเนี่ย เราจึงเห็นว่า GNS3 เป็นโปรแกรมในการจำลองอุปกรณ์เครือข่ายที่โอเคที่สุดกับระบบของเรานะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือเขาเข้าได้หลาย session ค่ะ คือถ้ามี user หลายคนเนี่ยก็สามารถเข้าได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือเขาสามารถ API ได้หมดนะคะ ซึ่งเป็นจุดประสงค์ตามที่เราต้องการค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อกับ VMware นะคะ ได้แก่ Power CLI ที่ทำงานอยู่บน PowerShell ค่ะ โดยหลักการทำงานของมันนะคะ ก็คือผู้ใช้เนี่ยจะส่งสคริปต์ไปที่ Power CLI จากนั้นเนี่ย Power CLI เนี่ยจะแปลงสคริปต์ตัวนี้ให้เป็น command เพื่อส่งไปให้กับ VMware vCenter และ VMware ESXi นะคะ เพื่อไป manage VM ข้างในอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาเว็บ GUI ก็คือ Django ที่เป็น framework แล้วก็ใช้ภาษาเป็น Python นะคะ โดยเหตุผลที่ใช้ Django เนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันช่วยในการจัดการคำสั่งที่ใช้ส่งไปยัง VMware ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะคะ อีกอันนึงก็คือมีการจัดการ Database ที่ผ่านคลาสที่เป็นโมเดลของตัว Django เองค่ะทำให้การจัดการ Database เนี่ยมันง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นสถาปัตยกรรมของระบบนะคะ ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมของสถาปัตยกรรมของระบบเรานะคะ โดยที่ Web GUI เนี่ย จะเป็นตัวกลางในการติดต่อกับผู้ใช้งานแล้วก็ระบบ แล้วก็ตัว Web GUI ตัวนี้เนี่ยจะช่วยแปลงความต้องการของผู้ใช้งานให้เป็น Command Line แล้วก็ส่งคำสั่งไปให้กับตัว VMware นะคะ ต่อมาคือ VMware vCenter ค่ะ vCenter ตัวนี้เนี่ยจะช่วยจัดการโครงสร้างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งในห้องปฏิบัติการแล้วก็บนทรัพยากรเสมือนเลยค่ะ ส่วน ESXi Server นะคะ ก็จะคอยรับคำสั่งจาก vCenter มา แล้วก็สร้าง topology ตามที่ผู้ใช้ต้องการนั่นเองค่ะ ต่อไปคือ Network Topology นะคะ ก็เป็นโครงสร้างเครือข่ายที่สร้างโดยระบบของเราเองค่ะ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ให้กับ User User ก็สามารถนำอุปกรณ์นั้นเนี่ยมาสร้างเป็น Project Template ได้ แล้วตัวผู้ใช้งานเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำงานกับระบบของเราได้ค่ะ ต่อไปคือ VM Topology นะคะ VM Topology ก็คือโครงสร้างเครือข่ายบนเครื่องคอมพิวเตอร์เสมือนนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นการเชื่อมกันของ VM ค่ะ ต่อมาเป็นขอบเขตงานในโปรเจกต์2นะคะ โดยในโปรเจกต์2เนี่ยเราได้มุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำเว็บ GUI ที่เอามาเป็นตัวกลางระหว่างผู้ใช้งานกับระบบ เพื่อช่วยให้ ผู้ใช้งานที่เป็นอาจารย์หรือว่า TA เนี่ย สามารถ เข้ามาสร้าง project template บนหน้าเว็บ GUI ของเราได้ค่ะ แล้วก็ ผู้ใช้งานที่เป็นฝั่งนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้ามา รีโมทเข้าอุปกรณ์เครือข่าย แล้วก็ป้อนคำสั่งต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ต่อมาคือการสร้าง topology นะคะ โดยการสร้าง Network Topology เนี่ย ในโปรเจกต์2วิธีที่เราใช้ก็คือสร้างโดยเว็บ GUI นั่นเอง โดย step การสร้างจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือผู้ใช้งานที่เป็นอาจารย์หรือว่า TA เนี่ยจะเข้ามาสู่หน้าเว็บ GUI ของเรา จากนั้นเนี่ยก็จะทำการ create เป็น project template แล้วก็สามารถเอาไป deploy template ตามจำนวนที่ต้องการได้ค่ะ ก็จะเกิดเป็น Network Topology ที่อยู่บน GNS3 VM นั่นเอง โดยจากการที่เราได้ใช้เว็บ GUI เอามาช่วยในการสร้าง Network Topology นะคะ จะเห็นได้ชัดว่า ตัวเว็บเราเนี่ยช่วยลดงานอาจารย์หรือว่าลดงาน TA ในการเตรียม lab ไปได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถช่วยบริหารจัดการอุปกรณ์เครือข่ายเสมือนได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถช่วยดึงข้อมูล IP ของอุปกรณ์เครือข่ายเสมือนออกมาได้ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นการสร้าง VM Topology นะคะ step ก็คือ อาจารย์หรือว่า TA ที่เป็นผู้ใช้งานเนี่ยเข้ามาที่หน้าเว็บ GUI ของเราเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะสามารถเข้าไปสร้างเป็น VM Topology ได้เลย ซึ่งประโยชน์จากการที่ใช้เว็บ GUI มาช่วยในการสร้าง VM Topology อย่างแรกก็คือ ช่วยในการ สร้าง VM ลบ VM จากการ port group นั่นเองนะคะ ซึ่งโดยรวมก็คือมันมาช่วยในการบริหารจัดการ VM นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างเว็บ GUI ของเรานะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ หน้า demo ของเรานะคะ ก็คือตัวระบบของเรา โดยที่เข้ามาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Network Topology นะคะ ก็คือเข้ามาเนี่ย ก็จะเห็นว่าสามารถ create template ได้ ในส่วนที่เป็นอาจารย์หรือ TA เนี่ยต้องการสร้าง template ของแบบจำลองเครือข่ายนะคะ ก็สามารถกด create ได้สมมติ อาจารย์ต้องการ สร้าง template หนึ่งก็กด create ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัว template เนี่ยก็จะขึ้นตัว project template นี้ก็จะขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดต้องการ config อะไรต่างๆ ก็กด view topo ก็จะเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นหน้าของตัว GNS 3นะคะ ที่สามารถ วางอุปกรณ์ต่างๆ สวิตช์นั่นนี่อะไรลงไปต่อสายได้ตามปกติเลยค่ะ อันนี้ก็จะนะคะ ก็เลือกลิงก์เลือกสายอะไร ก็อุปกรณ์ก็ทำงานนะคะ นี่ก็จะออกมาถ้าเกิดสมมุติอาจารย์ โอเคกับตัว template ที่ได้สร้างขึ้นมาแล้วนะคะ ต้องการ deploy ให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามารีโมทในการ config อาจารย์ก็สามารถใส่จำนวน ของนักศึกษาที่จะต้อง ทำนะคะ ก็จะสมมติใส่ 10 ต้องการ deploy 10 template ก็จะมาหน้านี้นะคะ เพื่อที่จะเลือกอีกทีหนึ่งว่าเราต้องการ deploy ตัว template ไหนนะคะ อย่างเมื่อกี้เราก็ทำตัว routing แล้วก็กด deploy เลือกตัวระบบเนี่ยค่ะ ก็จะทำการส่ง command ที่เราได้บอกไปนะคะ เป็น API ส่งไปที่ GNS 3 ตัว WebGUI บน VMware นะคะ ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งก็จะเด้งหน้าขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นเป็น ตัว deploy ที่เราได้ทำการไอ้นี่ ก็ถ้าเกิดขึ้นไปดูบน GNS 3เนี่ย ก็จะเห็นว่า ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ก็จะมีตัวโปรเจกต์ที่เราได้ deploy ขึ้นไป แล้วถ้าเกิดอาจารย์ต้องการ ข้อมูลอุปกรณ์ต่างๆของตัว โปรเจกต์ที่เรา deploy ไปเนี่ย ก็ทำการกดเลือกเลยค่ะ ว่าต้องการ ตัว deploy ไหนบ้าง สมมติต้องการอันนี้เท่านี้นะคะ แล้วก็ทำการกด deploy เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น ตัวเป็น text พวกนี้ค่ะ เก็บข้อมูลของตัวข้อมูลอุปกรณ์เอาไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวระบบเราเนี่ย อย่างที่บอกไปว่าเราสามารถ manage กับตัวฝั่ง VMware ESXi หรือตัว เซิร์ฟเวอร์เราได้นะคะ อย่าง manage VM ค่ะ ซึ่งในส่วนของตัว manage ตัว VM บน vSphere อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ สมมุติต้องการสร้าง VM อีกสัก1 VM เพื่อมา เก็บข้อมูลต่างๆแล้วกดสร้าง ก็ทำการรอระบบนะคะ เพื่อที่จะส่งเป็น power ตรงนี้จะเป็น power CLI script เพื่อส่งขึ้นไปยัง vSphere บนเซิร์ฟเวอร์นะคะ ที่จะสั่งสร้าง ตัวโคลนอีก VM อีกตัวหนึ่งขึ้นมา ค่อนข้างใช้เวลา ก็จะเห็นได้นะคะว่า ตัวบนระบบของตัว vSphere ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็ทำการรับคำสั่งขึ้นมาว่าอาจจะมีการโคลน VM ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว นี่นะคะก็จะขึ้นมาแล้ว ตัวระบบ หรือจะทำการลบ VM ก็ได้ เช่นกัน ถ้าเกิดแบบว่าไม่ต้องการแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของ VM ที่เรา ได้มีการสร้างได้มีการโคลนขึ้นมานะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Manage User ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ก็คืออาจจะมีการเพิ่ม TA หรือ ผู้ใช้งานที่จะ ทำการ deploy template ให้กับนักศึกษาเพิ่มก็สามารถ เพิ่ม user ได้ หรือจะทำการลบผู้ดูแลบนระบบก็ทำได้เช่นกันค่ะ ก็สมมติทำการลบก็จะลบออกจากระบบ ค่ะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็สรุปภาพรวมในโปรเจกต์2นะคะ ก็สิ่งที่ได้จากโปรเจกต์2เนี่ย อย่างแรกก็คือ ได้โปรแกรมที่เหมาะสมในการใช้พัฒนาโปรเจกต์ซึ่งก็คือ GNS 3 นั่นเอง ดังประโยชน์ทั้งหมดที่ได้กล่าวไปในสไลด์ข้างต้นนะคะ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่ได้ก็คือเว็บ GUI ที่จะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถจัดการทั้ง VMware ทั้ง Topology ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ